เพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุคนนะจ๊ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ สวัสดีจาก ประเทศเยอรมนีนะจ๊ะเพื่อนๆย่ำเช้าๆนะคะเพื่อนๆ พอดี เป็นฤดูใบไม้ผลินะจ๊ะ Frühling นะจ๊ะถ้าน้ำ ออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยจ้ะ น้ำ กลับมาเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เป็นวันที่14นะคะเพื่อนๆน้ำมาหอดนี่วันที่5เนาะจ้ะเนาะบินวันที่4มาถึงเยอรมันที่5เนาะจ้ะเนาะ กะ น้ำกะกักโตวนไปนะคะค่ะวันที่17เนาะจ้ะจะครบนะคะ แต่น้ำกะพยายามที่จะออกกำลังกายเพราะว่า ต้นไม้ที่เพื่อนๆเห็นนี่จ้ะน้ำกะ จะ เอาออกมาข้างนอกนะคะ เพื่อให้เพื่อนได้รับแสงแดดท่านแดดเพราะว่าอยู่นี่นะ ฤดูใบไม้ผลิกับ summer เพิ่นนี่มันจะเป็นฤดูกาลสั้นๆเนาะจ้ะน้ำก็เลยฝ่าเอาออกมานะคะ แล้วน้ำจะเอากล่องหลังให้เบิ่งจ้ะจ้ะบ่ชัดบ่คมก็ขอโทษด้วยจ้ะเพราะว่าจะมีแสงแดดนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นใบมะกรูดเนาะจ้ะเพื่อนๆสมุนไพรไทยบ้านเราที่น้ำ ปลูกได้ หลายปีแล้วจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ได้เก็บแบ่งปันเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนนำกันนะคะ ที่อยู่ไกลๆ ทุกๆปีจ้ะ ก่อนน้ำจะกลับน้ำก็เด็ด ปล่อยให้เพิ่นผลิใบออกมาใหม่จ้ะแล้วก็ น้ำเอาออกมาน้ำก็รดน้ำนะคะ ใส่ดินให้เพิ่นใหม่เนาะค่ะเพื่อนๆ ปีที่แล้วน้ำเอาเม็ด หน่วยเพิ่นไว้หลายนะคะรู้สึกว่าต้นเพิ่นใบมันจะบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ น้ำเลยพยายามหลีเอาดอกมันออกเนาะจ้ะหรือเพื่อนๆมี คำแนะนำมีหยังก็เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้จ้ะเด้อเพราะว่าน้ำปลูกอยู่นี่มันบ่คือบ้านเฮาจ้ะ ปลูกใส่กระถางยามหน้าหนาวมากก็เอาเข้า Wintergarten เนาะจ้ะ น้ำก็เลยต้องหลีดอกมันออกนะจ๊ะเอาไว้เป็นบางส่วนจ้ะ ส่วนหน่วยที่เอาไว้ปีที่แล้ว กลับมารุ่นที่หมดเลยจ้ะเพื่อนๆบ่ได้ ว่าจะเอาอัน หน่วยมันนะคะ ไปเพิ่นแก่ละเอาเมล็ด น้ำว่าจะเพาะนะคะ แต่ก็บ่ได้เพาะจ้ะ น้ำว่าจะขยายพันธุ์แล้วก็แบ่งให้หมู่เนาะจ้ะ อันนี้เป็นบักนาวฝรั่งนะคะ บักนาวสีบานห้าวหน่วยสีเหลืองๆจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ อันนี้ก็ดอกหลายคือกันจ้ะ เพราะว่า ตอนน้ำกลับบ้านแฟนแล้วก็รดน้ำเนาะจ้ะเนาะแต่ใน Wintergarten อยู่จ้ะเอาออกมา ข้างนอกน้ำก็ใส่ดินให้เพิ่นแล้วก็รดน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระถินกับตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ ที่น้ำเอาออกมาจาก Wintergarten จ้ะ เพิ่นก็จะมีหน่วยมีดอกแล้วค่ะ เป็นกระถินบ้านเฮานะคะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันจ้ะว่าปีนี้หน่วยเพิ่นจะได้กินบ่นะคะ น้ำบ่ทันได้แต่งตกแต่งเพิ่นดีปานใดจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า เพิ่งจะเอาเพิ่นออกมาจาก Wintergarten จ้ะ ปล่อยให้เพิ่น ผลิใบผลิดอกเต็มที่ก่อนจ้ะ เสียงธรรมชาติเนาะจ้ะเพื่อนๆ นกนะคะ นะจ๊ะ บ่ฮู้ว่ากล้องซูมบ่ อุ้ย บินมาหาจ้ะ อันนี้ก็เป็นกระถินจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ เด้อจ้ะที่เขียนรับชมรับฟังแล้วก็เขียนมา ถามนะคะ ตะไคร้นะคะ ตอนน้ำไปกะเขียวงามอยู่จ้ะ พอกลับมากะจะประมาณนี้ เพราะว่าปีนี้อากาศหนาวดนจ้ะ อันนี้เป็นกระถินที่เอาออกมาเพิ่นกะ น้ำก็ใส่ดิน เพิ่มดินให้เพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นก็ออกดอกนะคะ ตะไคร้บ่ค่อยงามนะคะ น้ำใส่ดินแล้วก็รดน้ำ ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเป็นจั่งใดจ้ะ ให้เพิ่นเขียวจักหน่อย น้ำสิเอาออกปลูกอยู่ค่ะ ตะไคร้ จะปลูกใส่ดินนะคะ ซ้ำไว้ว่าสิปลูกใส่ดินในสวนจ้ะ เป็นกระถินเนาะจ้ะ ผัก คล้ายๆ ใบชะพลูนะคะ แต่บ่แม่น คาวตองเนาะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็แทงออกมาจ้ะ นี่จ้ะ เป็นสมุนไพรอย่างดีเด้อจ้ะเพื่อนๆ ผักคาวตองนะคะ สรรพคุณ หลายอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆ กินกับป่นกับแจ่วเนาะจ้ะ กินเป็นสลัดนะคะ เพิ่นจะออกเปรี้ยวๆ คาวๆ นิดนึง แต่ว่าสรรพคุณเลิศมากจ้ะ อันนี้เพิ่นก็กำลังผลิดอกนะคะ เป็นผลไม้เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ถ้าน้ำอะจำผิดจำถูกก็กราบขอโทษด้วยจ้ะ แบบสมองเป็นเลื่อนๆ จั่งใดดอกจ้ะ ราสเบอร์รี่นะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ปีที่แล้วอย่างดกจ้ะ เก็บไม่รู้กี่รอบ เฮ็ด แยมนะคะเพื่อนๆ ย่านเหลื่อมตานะจ๊ะ ราสเบอร์รี่จ้ะ เดี๋ยวยามเพิ่นมีหน่วยนะคะ สีสันเพิ่นจั่งสิสวย มันออกแดงๆ ฉ่ำๆ นะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังผลิดอกผลิใบอยู่จ้ะ มุมนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ มันกำลังจับหน่วยอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ อันนี้น้ำรดน้ำมื้อเช้านะคะ รดน้ำอยู่นี่น้ำบ่ได้ใส่สายยางเลยจ้ะ น้ำตักน้ำในคล้ายๆเป็นภาษาบ้านเฮาน้ำในบ่อนะคะ ที่ของปู่กับย่าเพิ่นอนุรักษ์เอาไว้จ้ะ เป็นสูบขึ้นมาในใส่ถังไว้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็น้ำก็ตักรดน้ำเพื่อให้ดินชุ่มฉ่ำนะคะ ปีที่แล้วน้ำขยายหลายอยู่นะคะ แต่ว่าน้ำกลับเมืองไทยแล้วกลับมามันหกนะ อันนี้น้ำก็มาเอาหญ้าออกอยู่ประมาณสองครั้งสามครั้งนะคะ แฟนเราเฮ็ดผู้เดียวเราก็บ่ไหวจ้ะ อันนี้สตรอเบอรี่กับอันนี้เป็นกระเทียมป่านะคะ ตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่ ก็บ่เป็นหยังจ้ะ น้ำก็ปล่อยเพิ่นเกิดจังซี่ล่ะจ้ะ เพื่อจะให้ธรรมชาติเพิ่นดึงดูดกันเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นคนละอย่างอยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นเกิดนำกัน น้ำเอามาปลูกใกล้ๆกันจ้ะ สลัดจ้ะเพื่อนๆ น้ำมาอัปเดตสวนที่น้ำปลูกผลไม้กับปลูกผักนะคะ ผักน้ำกับปลูกไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอให้เพิ่นขึ้นหรือบ่ขึ้น เดี๋ยวน้ำจะมาอัปเดตให้ฟังเนาะจ้ะ